เนี่ยเหตุผลที่เราให้ลูกค้าดูแป๊บเดียวลูกค้าจะได้พลาดพอพลาดเขาก็จะซื้อรถเราแพงนั่นคือเหตุผลที่เราไม่มีหลังคาแต่ที่คำถามลูกค้าถามที่ดีมากที่บอกถามบอกว่าถ้ารถโดนยึดแล้วใช่ไหมครับโดนยึดแล้วแล้วมีส่วนต่างของการฟ้องร้องใช่ไหมครับถ้าเจ้าของเก่าไม่จ่ายเขาก็เป็นหนี้ติดแบ็คลิสต์ล้มละลายกูไม่กลัวเลยโควิดเพราะแม่งลอยแม่งตายห่าเลยคือตอนนี้รัศมีออกจากร่มกูมันตาย
ครับ
เพราะตอนที่กูออกจากร่มกูก็ตายเหมือนกัน สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลง่าย
ใครๆก็ประมูลได้
ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์นะครับก็ลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถที่จะทำการประมูลวันจันทร์นะต้นเนาะ
ครับ
นะวันจันทร์นี้จะมีรถมา130กว่าคันซึ่งเป็นรถประมาณรถไม่เกิน6 ปีเดี๋ยวพาไปเดินดูกันไปครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยปี
สวยๆทั้งนั้นเลย
19 20บางคันไมล์วิ่ง
ใช่
2-3 พันโล
โอเคนิสสันมาต้นคันนี้น่ารักนะ
ครับ โอ้คันนี้
ลูกค้า
สีที่หายากมาก
น่ารักมากเลยอะลำดับที่2074ลำดับที่
รถสวยครับคันนี้
Okay.
2คือลาน2นะครับลำดับที่74นะครับดูในรายการได้นิสสันมาสีชมพูปีอะไรต้น
ปี18ครับคันนี้เปิด 200,000 ครับเป็นเกียร์ออโต้ครับ
เป็นเกียร์ออโต้นะ
Okay.
ครับ
ครับเป็นรถเกรดอะไรครับคันนี้สวยนะ
คันนี้เป็นรถเกรด C ครับรถไม่ชนครับ
ABC ไม่ชนนะครับนั่นหมายความว่าหน้าร้าน
ครับ
500,000 กลางๆนะครับตอนนี้เปิดราคาแค่ 200,000 บาทเท่านั้นเอง
เลขไมล์ 30,000
30,000 โล
30,000 โล
จริงป่ะไอ้กล้องมา 2รอบๆเลย
รถสวยเลย ผมบอกเลยสีเนี้ยคนหาเยอะครับ
โอ้ยน่าซื้อนะ
ครับ น่ารักดีผมชอบสี
น่ารักอ่ะ มากล้องมาส่องเลย นะ
พิตตี้ไหมคะ
รับอยู่ครับตัวนี้รับติดต่อ inbox มาเลยผมรับพริตตี้จำนวนมากนะครับขาวสวยหมวยอึ๋มผมรับเลยนะครับผมจะสัมภาษณ์เองส่วนตัวอันนี้รับจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะทำไมเราให้ตากแดดลูกค้ารู้ไหมครับ
ครับ ครับ
มาดูแป๊บเดียวแมวร่มเหรอ เนี่ยเหตุผลที่เราให้ลูกค้าดูแป๊บเดียวลูกค้าจะได้พลาดพอพลาดเขาก็จะซื้อรถเราแพงนั่นคือเหตุผลที่เราไม่มีหลังคาพี่เอาร่มได้เลยนะตามสบายนะโอเคลูกค้าก็มาเอาอย่างเงี้ยจริงๆต้องเอาร่มหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่สบายเพราะว่าดูไปดูมามันไม่แป๊บหรอกครับรถ100 200 คันมันดูนานแน่นอนฉะนั้น
Okay.
ตอนนี้ 1,500 ครับ
ลูกค้ามาดูตอนเย็นๆนะจะได้ไม่ร้อนมากหรือมาเช้าๆนะผมแนะนำนะ Ford ครับ Ranger ลำดับที่2055 4 ประตู
ครับ
นะครับปีอะไรครับ
ปี15ครับ
ปี15ป้ายแดง
ครับ
Ford ตัวนี้เท่าไหร่
ผมไม่แน่ใจว่าแต่ผมรู้ว่ามันเกิน9แน่ๆแต่ไม่รู้9เท่าไหร่
ไม่เป็นไร 900,000 กว่าแล้วกันตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ 290,000
ฮะ
290,000
ไม่ใช่มั้ง
ปี15ตัว Wildtrak
อ๋อปี 15บ้าไปแล้วปี15ลด6
Okay.
ปีจาก 900,000 กว่าเหลือ 250,000 แต่ไม่จบราคานี้เพราะหน้าร้านขายที่
500,000 กว่าครับตัวนี้
500,000 กว่า
เขาบอกว่าแดดแรงเชื้อโรคตายพร้อมเจ้าของเลย
ใช่ใช่มันอยู่ที่มัน ถูกอันนี้กูไม่กลัวเลยโควิดเพราะแม่งลอยแม่งตายห่าเลยคือตอนนี้รัศมีออกจากร่มกูมันตาย
ครับ
เพราะตอนนี้กูออกจากร่มกูก็ตายเหมือนกันถึงได้มีร่มอยู่เนี่ย เหงื่อกูออกไหม
1,600ครับ
ออกไหม ลูกค้าถ้ากูทำขนาดนี้แล้วมึงไม่มาซื้อรถกูเนี่ยกูไม่รู้ทำไงแล้วลูกค้ากูทำดีที่สุดแล้วนะ
น่าดูพี่
Okay.
โอ้เย็นชิบหายเลย
โอ้ย เย็นหน่อย
โอ้ยเย็นเฮ้ยฉีดข้างบนหน่อยดิ
<laughs>
โอ้สุดยอด
ถามว่ามีรถถังขายไหมครับ
ไอ้เหี้ยรถถังขายหมดไปแล้วครับก็มีคน request รถถังกับเรือดำน้ำเยอะมากกูขายหมดแล้วเฮ้ยกล้องกูจะเปียกฝนด้วยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวกล้องกูพัง Isuzu All New
ครับ ครับ
2020ป้ายแดง 800,000 กว่า
เปิด 45เปิด 45
เปิด 45ก็น่าจะสู้ประมาณสัก 550,000
ขายน่าจะมีเลข6ครับตัวนี้
ขายเลข6ก็ 550,000เพราะ
ครับ
Honda Isuzu Toyota ขายดีฉะนั้นคนจะสู้กันเยอะกำไรอาจจะ 3-4 หมื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น
ครับ
พวกแบรนด์อื่นๆจากกำไรประมาณ
Okay.
6-7 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่คำถามลูกค้าถามที่ดีมากที่บอกถามบอกว่าถ้ารถโดนยึดแล้วใช่ไหมครับโดนยึดแล้วแล้วมีส่วนต่างของการฟ้องร้องใช่ไหมครับถ้าเจ้าของเก่าไม่จ่ายเขาก็เป็นหนี้ติดแบ็คลิสต์ล้มละลายเพราะเขาจะซื้อเขาจะฟ้องผู้จะซื้อก่อนแล้วไปฟ้องผู้ค้ำต่อหนี้ส่วนนั้นมันของเขาไอเรามาประมูลรถใหม่ไม่เกี่ยวเราประมูลเท่าไหร่จบเท่าไหร่คือเท่านั้นเราคือหนี้ก้อนใหม่เขาคือหนี้ก้อนเก่าเข้าใจนะเป็นคำถามที่ดีมากนะครับมีคำถามพวกนี้ลูกค้าจะได้เข้าใจ นี่ติดสีเขียวซื้อไปแล้วลูกค้าประมูลไปแล้วนะครับจบในราคา ไม่บอก
ไม่บอก
ขายไปแล้วไม่บอกบอกไม่ได้แล้วนะครับจบไปแล้วลูกค้านะผมรีวิวไปคือต้องเข้าใจว่าพ่อค้าเขาไม่อยากบอกราคาต้นทุนอันนี้ผมเข้าใจนะ
ไม่บอก
ใครจะบอกราคาต้นทุนถ้ารู้ต้นทุนกันหมดแล้วเขาจะขายยังไงเขาจะกำไรยังไง
Okay.
มอไซค์กี่โมงครับพี่
ถูกไหมครับฉะนั้นพ่อค้าไม่ค่อยแนะนำผมเข้าใจนี่ผมไม่ว่ากันนะครับแต่คนซื้อใช้ก็ยังไงสนใจก็เชิญเพราะว่าคนซื้อใช้เราประมาณสัก 20% นะวันนี้นะครับจากไฟแนนซ์ได้โอเคพอละเดี๋ยวไปเราไปรีวิวรถตู้ละเอียดนิดนึงแล้วเดี๋ยวประมูลมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
ครับผม